สัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันทาเยสัพพะลาภังภวัตตุเทเออบัดนี้เคาะมือเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีเคาะมือเห็นเว้นมือเศร้าเคาะงอควายตายจากมือเศร้าเคาะผู้เฒ่าตายจากลูกหลานสหาเสียมือนี้วันนี้เคาะคุณกวนตายจากบาเคาะเฒ่าตายจากนั่งเคาะทุกข์ยากให้บ่มีสังเคาะทั้งหลังเพิ่นอ้อมขาเคาะทั้งหน้าเพิ่นอ้อมฟันการหาเสียมือนี้วันนี้ภาควัดภาคไอภาคไข่ภาคหนาวไข่ระงับดับหายไปเสียให้สุไปทั้งตะวันตกนกก็นอนคอนก็พวงน้ำเขาเขียวผีเหลียวมาให้ผีตาแตกไม่คันเท่ากับผีแดกตาผีสิบปีสุจะได้มาเต้าเก้าปีสุจะได้มาหาให้สุไปแบบคนบ่ทองคนบ่เจิญสุภาพวาสวาหายะอสังวิสโลปุสะภุพะนะมะพะทะนะโมพุทธายะยะถาพุทธมุนะอิสวะสุสุวะทะอิมะอะอุอุอะมะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโตไป
เอาไว้ ลง
ไปไป
พุ่นนะ
เอ้ยโยนใส่ใครอ่ะ
มันไกลแน่โจบดี
โอ้
อ่ะพี่หงายมือขึ้น
กระทบเขาละแบบนี้ฮะ
หงายมือขึ้นหงายมือขึ้นอืม
เส้นสายมัน
ใส่ใส่พี่โมก่อน
อ๋อ
พี่โมก่อน
เอาไปใส่พี่ไผ่
พี่ไผ่
โอ้ยาได้เงินหลายยา
โอ้ยทำไมมีเลขห้ายายไม่ใครไม่เลขพันนะ
เอาเอา นี่พี่ต้นกล้า
พี่ตัวก็อันเออ
โอ
นี่น้องพุทธา
้
โอ้
โอ้
พี่พา
คือได้หลาย
เ
คนหลาย
แท้
ออ
โอ้
โอ้
อ้าว
คนละห้าร้อยนะ
ได้คนละห้าร้อยห้าร้อย
เอามัดมัดมัดถ่ายไปเด้อ
โอ้
ใช่ไหม
ยาขายมัสลีได้หลายเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาเพชรนักนะบัดนี้
โอ้ดังแต่ลูกหลานเนาะ
เฮ้ยเอาเอาแขนในข้างนี้
เป็นเอาแบงค์พันบ่
ข้างไหน
ค่านั้นก็ได้ค่านั้น
เออ
ย่านงก็ทำใหญ่แล้ว
แหละ
เอ
ย่านง
อย่าให้
ดีใจ
แบงค์ละพัน
อืม
เออย่านงดีใจย่านงก็ขอให้ย่านงถูกลอตเตอรี่เด้อ
โอ้ยเราบ่มี เอา
ให้ถึงลอตเตอรี่ ย่าคนละพัน
อืม
มัดได้บ่ มีขายพระกระดาษ
ฮะ
มีขายนางมาสักกระดาษ
เออเอา
โอ้ยเปิดหลานจะเชื่อ
ไปถ่ายสิ
เริ่มตรงนี้แหละเออนะนี่พระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นลูกแก้วพ่อแม่ผู้เพื่อน
มาจับเอาไปพ่อแม่
ขาวเหลืองสีละไหมโพไซไห่มาคูนมาย่อจอเยอ
จับเอา เออ
คนหารแมนสังขีบไห่มาคูนมาย่อจอเยอหีบน้ำเอาขวัญมูเจ้าขึ้นมาอย่าได้ไปเที่ยวพ่อแม่เจ้ายังเหนียววันหาทั้งตายายและปู่ย่าพักเอิญเอาขวัญเตวิสวาอาคัจฉาหิมัติมะสันชโยวุติโตภเวดังนี้เป็นเข้าขวัญเจ้าจงเข้ามา
อ่า
สาตะดุลาลูกหักคออัจจะในวันนี้แม่นวันดีวันมีสีเข้าคืนเป็นวันดีรับลื่นผาแผ่ศัตรูหมอคุณดูว่าเป็นวันโศกวันหายโศกสัพพโลคาฝันงูเจ้าจงมาเจริญสีสมบัติเท่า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 ที่ว่างคนเยอะ
มัดได้บ่ มัดไปแล้วก็เอาทิ้งมา
ฝนตกมูเจ้าจะได้ไปกินน้ำห้อยกระลอกแดดออกจะได้ไปกินน้ำห้อยงัวห้อยควาย
โอ้ยเนี่ยเป็นบุตกบุญยะ
พ่อแม่เจ้ายังขนขวายหักไข่เจ้าใหญ่แล้วพ่อแม่สอนให้นอนเจ้าก็นอนเด้อ
คาถาความมาหลายพวกก็ดีจ้าจ้าจ้า
เออจับเอาจับ
พ่อแม่สอนหูเจ้าก็หูจะให้เสียแห้งให้แดงเจ็บกระแข้งคู่ให้เจ้ากินนม
เจริญเจริญลูกหลาน ถึงเลขถึงหวยร่ำรวยแล้วมื้อนี้ วันที่สิบหกนี้
มาเยอะขวัญเอ้ยให้จะมาอยู่ดีในบุรีและปราสาทที่สะอาดพันปีความทุกข์ที่ให้นี้ขาดแคลวหายโศกแล้วเทียละค่าความเจ็บตาและปวดท้องคุยพยอดต้องอย่า
เออ นั่นแหละมาอยู่เนื้ออยู่กิน อืม
โอ้ยหมีเหยียบเลย
ให้มี ขอให้นอนหลับดีอยู่ในห้องประเทศของตีนอนเมืองมงคลหลังงายพ่อแรงสั่งฟังพาย
โอ้ยอุ่นตุ้ยแต่ได้นี่
แล้วหาผลไว้ไม่งั้นเราจะ
ขอให้อยู่สุขสบายถึงเฒ่าตราบเฒ่าพันปีสมบัติมีพอให้ให้มือเจ้าได้เป็นพญาเด้อจัตตาโลวุฒิตาธรรมาอายุวัณโณสุขังพลังนอนหลับเขาจะได้เงินพันนอนฝันจะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้หมู่เจ้าได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมันที่สุดโสดหายจะมาพ่านม่านหายจะมาเบียดผีเบียดแต่ผีตายคนเบียดแต่คนล่มละลายไปเด้อจัตตาโลธรรมาวัฒนตุอายุวัณโณสุขังพลังให้มันเยืนมันเยืนเอาตา
บ่หนาวบ่ อืม อืม เออไป เนี่ย บดีไปน้ำผีเก้าพอได้เอ้าว้าวในปูก็ดี
ก็ปูครั้งหนึ่งเออจ้า
เอ
เบิ่ง
อ
จ้า
เบิ่งย่าจะปูใกล้นี่
เออย่านกจะเข้าไปเอาเอา
อ่ะ
จับมืออีกทีหนึง
เข้าไปย่าเข้าไป
เออโอ้ยดีใจลูกหลานมีแต่ควายเถิกจังเบิด
ทีละร้อยทีละร้อย
ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกหลานเอ
ถ้าบวกกันก็จะกลายเป็นหกร้อย
้ย
โอ้
ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นหกร้อย
อืม
ก็เหมือนห้าบวกหนึ่งก็เป็น
เอาว้าวในปูก็ดี
เออว้าว้าไม่ได้หรอ
ห้าบวกหนึ่ง เออ
อ่ะ
เอา
เอา
ขยับเข้ามาหาย่า
แล้วจะให้พุทธาถือแบบค้างๆไปไหนแล้วพุทธาจะได้ข้าวคนเดียว้ทำไมเนี่ย
อ่ะ สวัสดีคุณค่าเด อนะโมเอ้ยอืม
ฝ่ายดีฝ่ายอันดีฝ่าย
ยายจะผูกแขนให้แล้วเออ
อะไรอะไรก็เข้ามาหา
ประเสริฐเด้อนี่เอากำเนิดมาแต่เมือง
เออ
พุทธาได้ข้าวนะ
อินเมืองพรหมเด้อฝ่ายนี่เด้อ
เออให้ลูกให้หลานได้
อะไรอะไรก็เข้ามาหาโชคก็เข้ามาหา
อยู่ดีไม่แห้งบัวจี้ไม่ไข่ให้เรียนเก่งๆได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะให้ได้ชนะเด้อไปทางใดก็ดีถ้าแพ้เบิดเจริญเจริญเด้อลูกหลานเด้อ
ร่ำรวยก็เข้ามาหาพุทธานะ อย่าเพิ่งไปนะโมย่ายังไม่มัด
โอ้ยได้ กิตบุตรชายทั้งมีแต่เจ้าแต่นายทั้งเบิดเอา
บอก
ให้ก็ดีค่ะเด้
นอนแป๊บนึง
อ
โชคดีเลยพุทธาจะได้ซื้อส้มยา
อ่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้ให้อยู่ดีไม่แห้งได้เรียนเก่งๆเด้อ ให้รวยเงินรวยทองได้ไปทางใดก็ดีเป็นเจ้าเป็นนายเอาบ่มีผู้แพ้ผู้
โมอย่าเพิ่งไปนะย่ามัดให้ก่อน โม
รอยาผูกกัน
พัฒนาเขาได้ไปทางใดก็ดี
ผมรักกันผมเนาะ
ได้สอบได้ที่หนึ่ง
บอก
ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายคู่คนให้ก็ดีค่ะเด้
โมไปไหน อ้วกบอก
ออ่ะ อยู่ดีมีแห้งลูกหลานไม่เจ็บไม่ไข้ให้เจริญรุ่งเรือง
มันขยำคอมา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 ย่ามัดให้มา
อืม เรียนหนังสือก็เรียนเก่งๆได้เป็นครูเป็นนายได้เป็น หัวหน้าหัวตาเพื่อนแหละเออไปทางใดก็ได้เงินแต่ทอง
เออมาเลย
ร่ำรวยลูกหลานนะ
เจริญรุ่งเรืองลูกเอ้ย
มีโชคมีลาภคน
บวกเท่าไหร่แล้ว
โมนั่งลงดีๆลูกรัก
นะ อ่าตุยตุยอยู่
พุทธพุทธได้บวกเท่าไหร่แล้ว
เป็นลูกรัก
ห้าบวกหนึ่งบวกสองแล้วบอก
เอ้ยอย่าเรียนเก่งๆเด้ออ่ะ
น้องต้นกล้าได้เยอะมากเลย
เป็นรักของตาของยายนะลูกเด้
ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเลี้ยง
ออายุมัน
ต้นกล้าคุ้มแล้วที่มาน่ะ
พ่อเลี้ยงแม่อ่ะ
เจริญเจริญเลย
มาอีกนะ
เรียนเก่งๆ
มาบ่อยๆได้ทีละห้าร้อยเออทีละห้าร้อยห้าร้อยนะต้นกล้า
ถ้าบวกร้อยก็เป็นหกร้อยแล้ว ร้อย
คุ้มเลยต้นกล้าเอ้ย
เมื่อคืนนี่มาผมก็นอนกับปู่ตื่นมาไม่เห็นเลย
ให้เจริญเจริญให้รวยเงินรวยทอง
ตอนแรกไปอีก
มาพี่ไป
เด้อลูกเด้
ข้างบน
ย่ามา
เพราะว่าข้างล่างมันมีแต่ของก็เลย
อไปทางใดก็ดี อยู่ดีไม่แห้งอ่ะ
มาไปดีก
ต้องไปอีก
<laughs>
วาดข้าวดีกวาดข้าว
ข้างบน แล้ว ทำไมข้างล่างก็เขียนไปด้วย
มามีโรคมีภัยมีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อ
จะโดนเลย
เด้
อสุขภาพแข็งแรง กับพ่อกับแม่อยู่กับตากับยายอยู่กับแม่เล็กเด้
เป็นขี้มูกแล้ว
อ
ไปเชียงใหม่ยิ่งหนาวกว่านี้เหรอ
เป็นลูกที่ดี เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ใช่ไหมคะ
เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเด้อลูกเด้อ ครับ
ลุงบอกว่าเอาเงินไปใส่กระปุก
ไอ้คนนี้มันทำกับข้าวเก่งนะนะ
โอ้ยให้
มันจะลนจะกระเด็นออกไปหมดเลย
กระเป๋า นั่นไงนั่นไงกระเป๋าน่ะ
มันรั่ว
ทำกับข้าวเก่ง
รั่วเอ้า
วันนี้จะกินกับข้าว
ต้น
เสื้อน้องหมดน่ะ
ฝีมือต้นเลย
เออ
รั่ว
ต้นคุณครู
ผัดอะไรนะ
รั่วแย่งกัน
ผัดทะเล
มีแต่พูดโตๆอ้วนๆ
รักยายมากๆรักปู่
ผัดรวมมิตร
กินเถอะกันเองแหละ
มากๆรักทุกคนเด้อลูกเด้อ
ผัดรวมมิตรใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี
ไม่ต้อง
เรียนหนังสือเก่งๆอ่า
ไม่ต้องเอามือขึ้นก็ได้
บ้านขวัญยืน
เอามาบวกให้ผู้ชายอีกหน่อยสิผู้ชายบวกเลขยังไม่ถูกเลย
ถ้าไม่มี ไม่มีกระเป๋าใส่ก็ฝากพุทธาก็ได้
เอาตังค์ใส่บวกมา
ไม่ใช่ก็
ครับครับ
เยอะแยะมีเนาะ
ห้า ห้าบวกหนึ่งห้าบวกหนึ่ง
ครับ เอาบวก
ห้าหกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ
บวกไม่บวกนี่บวกถูกไหมถ้าบวกไม่ถูกจะเอาคืนเลย
โอ้ บวกอะไรแล้วผู้ท้ายบ่ดีนี่
เออ
คุณทาย
เออ
เออ
คุณทายจำ
เออ
อ่า
เออ
ได้เยอะๆเงินเยอะๆถูกลอตเตอรี่เลยเด้อ
บักแตงสร้างหน่วยฝ่ายเลยเนี่ย
สองบวกสองเท่ากับสี่
สองสองสี่
เป็นเท่าไหร่แล้ว
ร่ำรวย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 
สี่บวกสี่เท่ากับแปด
เป็นกี่ร้อยแล้ว
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
บวกสี่เท่ากับแปด
กราบยายทวดหรือยัง
เออ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
พากันกราบยายทวดหรือยัง
ด้วย
อ่าอ่า
ฮะ กราบหรือยังไม่ให้เขา
ฮะ
ให้เขากราบ
ไม่รู้
เออระวังเขากราบฮะ
อ่า
ระวังถ้วยแก้ว
นั่งนั่งกลับดี
กราบหรือยังลูก
เด้อ
เปื้อนเงินเนี่ยเปื้อนเงิน
พุทธาดูหน่อยนะพุทธา
อ่ากราบอ่ากราบ
พุทธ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 
กราบหนึ่งครั้งกราบยายทวดหนึ่งครั้ง
พุทธพุทธพุทธ
อ่า
พุทธา
กลับยังไงกลับยังไง
กราบยายทวดก่อนลูก
หันหันไปหันไป
เอาจะถ้วยทางนี้เอา
อ่า อ่า
ต้องมีกราบยายทวดก่อน
ให้หน่อย
โอ
เจริญเจริญเด้อลูกห้ลานเรียนเก่งเด้อ
ไปไปไปเอาข้าวมากินเอาจากข้าวจากข้าวกินข้าวก่อนนะฮะ
โอ้ดูกล้องด้วยกัน
เออ